สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดจะโทรศัพท์ไปติดต่องานกับพระอาจารย์ฉายาพระพิมพาน้อยเนาะโอ้โห เดี๋ยวนี้กำลังดังอยู่ในโลก TikTok โลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น YouTube เนาะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดจะติดต่อประสานงานให้มางานวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2567 ว่าง่ายๆก็คือบุญแจกเข่าแม่ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะทีแรกก็ว่าเป็นวันที่ 20 21เนาะครับเนาะวันนี้ก็เลยพระเพิ่นไม่ว่างเนาะครับเนาะก็เลยเลื่อนจากวันที่ 20 เนาะกลายมาเป็นวันที่ 19 มกราคมปีพ.ศ. 2567 เนาะครับเนาะFC ท่านใดไม่ออกไม่โยมที่เป็น FC พระพิมพาน้อยเนาะครับเนาะอย่าลืมครับที่ร้านหมูสี่แยกกุฎคำนะครับเนาะให้มานั่งฟังเทศนาจากพระอาจารย์พิมพาน้อยถึงว่าดังอยู่ในโลกโซเชียลณตอนนี้เนาะครับเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปต่อสายโทรศัพท์ประสานงานติดต่อเนาะกับพระ พิมพาน้อยเนาะครับเนาะฉายาเนาะครับนี่ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมประชมไปดูบรรยากาศในการติดต่อประสานงานไม่รู้ว่าจะหาขนาดไหนนะครับเนาะแต่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไปชมไปติดต่องานพร้อมกันครับ FC ไปกันเลย ครับผมอาจารย์ครับอันผมอยากถามเรื่องเกี่ยวกับเวลาบัดนี้อาจารย์สะดวกตอนไหนหรือว่าขึ้นเที่ยงโมงตอนเที่ยงบ่หรือจังได
ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพที่เจ้าภาพเจ้า
อ๋อ
จะโมงเจ้าภาพสะดวกวางมาเลย
เอา เจ้าภาพสะดวกเนาะส่วนใหญ่นี่อาจารย์ขึ้นเทศนี่เที่ยงลงบ่ายสามบ่หรือบ่ายสี่จังซี่บ่
แมนครับเที่ยงลงบ่ายสาม
โอ
9 โมงลงเที่ยง
้ 9 โมงลงเที่ยง
ทุ่มหนึ่งลง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
โอ้อันนี้มันสิดึกกดเนาะเอาจังซี่เอาเป็นช่วงบ่ายโมงเนาะอาจารย์เนาะหรือจังได
ฉันเป็นแล้วเที่ยง
เออแม่นครับเอาซ้ำนั่นก็ได้
ฉันเป็นเรียบร้อยแล้วฟาดเลย
ครับผมฟาดเลยบ่ครับ <laughs> ครับเอาจังซั่นกันแต่ว่าอาจารย์สิฮอดผมนี่ก็ประมาณจัก 4-5 โมงเช้านี่เนาะ
ฮอดก้อนนั่นอยู่
ฮอดก่อนนั่นเนาะครับผมก็สั่นอาจารย์ก็มาสันเพลอยู่น้ำผมกินสันเพลแล้วก็ฟาดเลยนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมเอาจังซั่นละ
เพราะว่าก่อนฉันเรียนพระอาจารย์มาตั้งเครื่องไว้ฐานเลย
โอ้อาจารย์สิมาตั้งเครื่องไว้ถ่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับเพราะว่าจะมาเสียเวลาฉันเที่ยงปุ๊บเลยให้ได้ขึ้นเลยอยากให้ฟังโดนๆ
ครับ แมน แมน แมนครับทั้งดีมกันยังบ่ค่อยมีมาทั้งถี่นะทางอำเภอวานอนเนี่ย
เอา add ไลน์มาไปน่ะ
แอดไลน์แล้วอาจารย์ก็ส่งเลขบัญชีมาให้ผมแล้ว
อ๋อเออนั่นแหละครับตามตรง
ครับผมเดี๋ยวผมจะโอนค่าปัจจัยไปมัดจำไว้ก่อนเนาะ
เขียนที่อยู่ให้พระอาจารย์นั่นเนี่ย
เขียนที่อยู่บ้านเลขที่ผมนี่เนาะ
เขียนในไลน์เขียนในไลน์
ครับผมแล้วผมก็จะปักหมุดให้อาจารย์พร้อม
โอเคอยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษเนี่ย
ครับผม อยากฟังเรื่องใดเป็นพิเศษก็โอ้ยกันรุ่นเทศอันไม่ออกกันให้น้ำตาย้อยปอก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 คนละเนาะอัน
หาเรื่องนี่คือได้หมดเลยได้ไปฟังใน YouTube จากเรื่องไป
ผมก็ได้ฟังแต่อันเล่ดวงวิญญาณแม่นี่แหละ
อ๋อ
เออ
เอาเอาเขาจะเดี๋ยวจัดให้ไปเลยเอาเขาอยู่ปัจจุบันเลย
เออเอาเขายุคปัจจุบันนี่แหละเออ
หัวอกตายายหลานใต้ใจกับ
บ่ครับโอ้ครับครับอาจารย์มีเรื่องไหนเนี่ยสนะอาจารย์กะพิมพ์ส่งมาในไลน์เพิ่นผมสิฟังถ่า
บุญเสียผู้ทำบุญเสียเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ว่ามีเรื่องไหน
เอออาจารย์เขียนละส่งมาอันในไลน์ผมเดี๋ยวผมก็สินั่งฟังซะก่อนฟังแล้วผมก็สิให้ส่งไปให้อาจารย์แต่ส่วนมากประเทศจักเรื่องครับ 2-3 ชั่วโมง
ส่วนมากพระอาจารย์เรียนอยู่สี่เรื่อง
สี่เรื่องเนาะ
บ่มีคณะอื่นเทศนำเด้อันนี้คือจังอันนี้ประพันธ์กรเองแล้วก็เทศเอง
โอ้อาจารย์ประพันธ์ก่อนเองเทศเองเลย
ครูบาแก้วครูบาแก้วครูบาแก้วมาจากลาวประพันธ์กร
โอ้มาแต่ลาวโอ้ ครับผม
องค์ดำๆ
ผู้
อันผู้
ก็คือ
ดำ
ใส่สุดดำนะบ่
พระอาจารย์ยัง พระอาจารย์ยังหนึ่งแล้วก็องค์ที่ใส่ผ้าสีดำๆน่ะยังสองลูก
ๆครับ ครับ ยังสองรูปอ๋อที่ผมเบิ่งในคลิปนะพระอันดำๆนะสีอันพระเพิ่นนะ
เนี่ยพระดำๆ
เพิ่นมาแต่ลาวบ่ครับนะ
แมนครับ
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวอาจารย์เขียนใส่กระดาษแล้วส่งมาในไลน์ผมนี่เด้อ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะแคปหน้าจอเดียนเดียนอยู่ใน
เออ
YouTube
ครับ
ลงไปให้
พอดีแหละผมสิเข้าไปเบิ่งใน YouTube อาจารย์ไปกดไลค์กดแชร์ให้ <laughs> ครับผมก็เป็น FC อาจารย์เด้อ
โอ้ยอันว่าการตายนี่ บ่ แม่นแนวเด้อเล่นเล่นละ คือจังแสดงนาง ตายจริงๆเด้อจังจังละบ่ตาย คืนเด้อ กับคืน ตายให้ฟื้นเด้อเผาไม่ละถูกไฟเผาจนเป็นเท้า เหลือแต่ฝุ่นกระดูกเจ้า คันเอาไว้ เพื่อจะลอง แม่กูเอ้ยลูกสาวคิดเด้อหอเจ้า ลูกชาย ขีดเด้อหอเจ้า คอย แล้วก็บ่เห็นดอกแม่
นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็แค่เรียกน้ำจิ้มนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศมาชมบรรยากาศสดๆวันงานวันที่ 19 มกราคมปีพ.ศ. 2567 อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะมาพบบรรยากาศสดๆเสียงสดๆนะครับเนาะแล้วก็สัมผัสตัวเป็นๆกันครับวันที่ 19 มกราคมปีพ.ศ. 2567 บุญแจกข้าวหรือว่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วคุณแม่จีรพรยาทองชัยวันที่ 19 มกราคมปีพ.ศ. 2567 กันครับ FC สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ